สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับการรีวิวงานบ้านลูกค้าครับ ครั้งนี้เป็นงานใหญ่เป็นพิเศษ โซฟาใหญ่ยาว งานหนังแท้วัสดุหุ้มนำเข้าจากอิตาลี และงานโต๊ะกลาง โต๊ะทานข้าว ขาสั่งทำแบบพิเศษ เรามาดูงานแรกกันเลยดีกว่า โซฟารุ่นโรแมนอีลวดลายแขนโซฟาที่สวยหรูงดงาม พนักพิงศีรษะสามารถปรับได้ เป็นงานหนังแท้จากอิตาลีครับ ลูกค้าสั่งทำโซฟาไซส์พิเศษ ขนาดโซฟาอยู่ที่ 715 เซนคูณ 290 เซน พร้อม stool ขนาด 190 คูณ 72 เซนครับ รูปแบบโซฟาดีไซน์ที่ดู modern luxury ไม่เหมือนใคร ต่อไปเป็นงานโต๊ะกลาง แบบแรกลูกค้าอยากได้เป็นโต๊ะกลาง ขาสแตนเลสสีทองดัดลวดลายที่สวยหรู ตัว top เป็นกระจก tempered glass สีใส เพื่อจะได้เห็นลวดลายกระเบื้องทำให้งานดูออกมาสวย luxury แบบที่ 2 เป็นโต๊ะกลม 2 ชั้น โจทย์ของลูกค้าคือต้องทำความสะอาดดูแลรักษาง่าย เราจึงแนะนำเป็นหินแกรนิตสีดำ Black Paradise ลวดลายของหินสวยไม่ต่างกับหินอ่อน แถมดูแลรักษาง่ายไม่มีคราบ ขาสเตนเลสสีทอง ส่วนต่อไปเป็นโต๊ะทานข้าวโต๊ะใหญ่ ลูกค้าสั่งทำขนาดใหญ่พิเศษสำหรับทานข้าวได้ถึง 10 ที่นั่ง ขนาดโต๊ะอยู่ที่ 190 เซนคูณ 75 เซน ปูด้วย top หินแกรนิตสีดำ Black Paradise สวยดูแลง่ายไม่จุกจิก ขาสแตนเลสสีทอง ส่วนงานเก้าอี้โจทย์ของลูกค้าคือต้องการขาสแตนเลสสีทอง ตัวนี้ทำค่อนข้างยาก แต่ทำออกมาสวยหรู luxury เข้ากับโต๊ะทานข้าวสุดๆไปเลยครับ ยังไม่หมดครับ มาถึงโต๊ะคอนโซลลูกค้าสั่งทำ3ขนาด เล็กกลางใหญ่ ขนาดวัดพื้นที่หน้างานบ้านลูกค้า สั่งทำให้พอดีกับหน้างานบ้านลูกค้า งานตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นหินอ่อน Black Messina ตัวนี้วางของตกแต่ง ลูกค้าเลยเลือกเป็นหินอ่อน ส่วนขาเป็นสแตนเลสสีทองสั่งทำตามแบบลูกค้าครับ ท่านไหนที่สนใจโซฟา เตียง ชุดโต๊ะกินข้าว โต๊ะกลาง ลองทักเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นงานบ้านหลังไหน สวยหรูยังไง รอรับชมนะครับ แต่ก่อนยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย